สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบแล้ววันนี้เราจะมารีวิวสลามวิก นี่คือสลาม สีเหลือง สวย เราซื้อสีนี้มาเพราะว่าไม่รู้จะเลือกสีไหนดี เลือกสีนี้แล้วกันนะ หรือสีนี้มีเขียวด้วยนะแต่ ไม่เห็นโอ้ซื้อมาแล้วอะซื้อไปแล้วว่าตังค์หมดแล้วอะ ซื้อต่อไม่ได้แล้วอะมานี่นะอุ้ยนุ่มมากๆอุ้ยทุกคนนุ่มมากๆเลยอะโอ้โหดูดิ นุ่มมากๆเลยดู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 ทุกคนดู ดูสิดูสิอ้าว โอ้ดูดิสิทุกคนอ้าย ดูนี่สิสลามนะคะเป็นสลามที่แบบ ยืดหยุ่นได้ดีมากๆแล้วก็ใสมากๆทุกคนดูดิใสไหม แผ่บางได้เลยอ่ะดูดิ ใสมากๆใสมากๆเลยใสจริงใสจริงๆนะคะนี่ค่ะ สวยไหมทุกคนใสใสใสแล้วก็นุ่มมากๆเลยแปะแปะแปะ โอ้ยโอ้ยเย็นมากเลยทุกคนลามแผ่บางได้นะ ตารากินา นี่ ก็ประมาณนี้
นี่มันช่องอย่างลูก ช่องอย่างนี้
188นะ โอเคนี่ทุกคนสลาม
18
อะไร
188
ก็ใช่ไง
ปิดก่อน
โอเค
ให้ดูว่า
โอเคได้ นี่ คือสลามสลาม ครูเราเรียนออนไลน์ทุกคนเข้ามาเป็นทีวีแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันเป็นตอนกลางวันเขาพักให้เราแบบ กินข้าว ใช่ไหมจิ้ม จิ้ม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 คืออะไรจิ้มจิ้มลองฟังเสียงจิ้มนะ ไม่ค่อยจิ้มฟินเท่าไหร่นะเพราะว่ามันแบบ มันนุ่มเกินไปหรือเปล่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันต้องแข็งกว่านี้ใช่ไหม วิแต่ก็ดีแหละ สวย สวยมากๆเย็นค่ะ นี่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  อย่าเล่นเยอะนะ เดี๋ยวดำ ตัวดำมากๆเลย แต่อุ๊ย ชอบที่สุดคือแพรบางนะ นี่ลองดูนะ ทำแบบนี้ก่อนอะแล้วก็ Oh my god แผลได้อยู่เยอะมากมากเลย แผลได้เยอะมากๆเลย จิ๊บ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 สนุกสนุกไม่อยากเลิกเล่นเลยอะมันนุ่มมากๆเลยปล่อยมือไปแป๊บเดียวก็แบบอยากจะจับอะ ดูดิ หนักมากเลยทุกคนดูเดี๋ยว อันนี้คือแบบจับเบานะเนี่ย จับเบาๆนะเบาสุดแล้วเนี่ยเบาแบบไม่ได้จับอะแค่เอามือประคองแบบจับแค่นี้ประคองไว้อะเนี่ย นิ้วเราก็จะตกด้วย เย็นเลยทุกคนเย็นเลยเย็นเลยโอ้ยโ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 ย โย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 ใครอยากเล่นก็อย่าลืมไปซื้อกันมาเล่นด้วยนะคะ เด็ดเด็ด สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นี่ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งกระดิ่ง ให้ช่องเพลงซ่ามาแสบเนี่ยนะคะเดี๋ยวปั้นเป็นรูปกระดิ่งให้นะแต่ปั้นเป็นรูปกระดิ่งให้นะ เพราะว่าทุกคนจะได้กดกระดิ่ง เราก็จะปั้นเป็นรูปกระดิ่งอะไรเนี่ย ชูไปจูไปจุ นี่กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวแป๊บนึงปิดคลิปรู้วิธีปิดคลิปละ บาย